เอ้า
นี่
คะ
คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรผิด ผมจะบอกคุณให้นะว่าการแค่ซีล็อกบัตรประชาชน ไม่จำเป็นต้องซีล็อกสี
อ๋อขอโทษค่ะน่าจะค่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลยคุณ ที่คุณรู้ไหมว่าการซีล็อกสีเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง ทั้งกระดาษ ทั้งหมึก แล้วกว่าจะได้กระดาษแผ่นหนึ่งมานี่มันต้องใช้ทั้งต้นไม้ใช้ทั้งไฟฟ้าเท่าไหร่ ทั้งโลกเขารณรงค์กันว่าให้ประหยัดพลังงานให้ประหยัดให้ประหยัดแต่คุณนี่ ไม่มีจิตใต้สำนึก นี่อะไรอีกเนี่ย นี่อะไรอีก นี่อะไรคุณ พระเครื่อง คุณไม่มีสิทธิ์ปริ้นของส่วนตัวที่ทำงาน
เอกสารพี่เอง ที่สั่งพิมพ์มาจากข้างใน รุ่นนี้ พิมพ์นิยม